ห้า ปัญหาใหญ่ของรถ อี วี ที่ไม่ควรมองข้ามในปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง มายรีวิว ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อรถ บี วาย ดี Atto สาม ของผมมาเนี่ย ผมเคยทำคลิป ห้า ปัญหาใหญ่ของรถ อี วี ที่ไม่ควรมองข้ามมาในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเรียกกันง่ายๆว่าเป็นการทายอนาคตนั่นเองนะครับ ปัญหาที่ผมทายในคลิปนั้นเนี่ยนะประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ หนึ่ง ครับราคาลิเธียมที่แพง ซึ่งตอนนี้เนี่ยอันนี้ทายผิดลิเธียมราคาถูกลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรถ อี วี จึงเลยค่อนข้างที่จะลดราคาลงมาเยอะ เพราะว่าราคาลิเธียมถูกนะครับ สอง ก็คือว่าเรื่องของปั๊มที่ยังไม่ครอบคลุมเนาะ ก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นข้อกังวลเหมือนกัน แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็สื่อให้เห็นว่าที่ชาร์จ อี วี ในปั๊มต่างๆเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ลำบาก ถ้าวัดกับรถ อี วี ที่มีในปีนี้อยู่ที่ประมาณแสนกว่าคันนะครับ ทั้ง สอง ปีที่ขายมา ซึ่งก็ยังคงไปชาร์จได้อยู่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ใช้รถ อี วี เนี่ยก็ชาร์จที่บ้านด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงที่ยังไม่เกิดก็คือเรื่องของการแฮ็กระบบเนาะ ทีเนี้ยทายถูก สอง เรื่องนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ สอง ใน ห้า ข้อที่ผมจะมาพูดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เหมือนกันครับว่า ห้า ปัญหาใหญ่ของรถ อี วี เนี่ยมีอะไรนะครับเริ่มที่ข้อแรกครับ ก็สืบเนื่องมาจาก สอง ปีที่แล้วนะ เรื่องของอู่นอกหรือว่าช่างที่จะสามารถซ่อมรถ อี วี ข้างนอกได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปซ่อมในศูนย์บริการนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ จากข้อสังเกตเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าอู่ซ่อมรถ อี วี เนี่ยเกิดขึ้นมาน้อยมาก ยังคงมีเจ้าเดิมอยู่นะ ก็คืออู่ที่ลำพูนนะครับ All อี วี Service นะ แล้วก็จะมีกิ้งกือ อี วี Shop นะครับ แล้วก็บางท่านเท่านั้นที่โพสต์ข้อมูลมานะ ซึ่งถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยมันมีทางเลือกนะครับในการที่เราจะพารถเข้าศูนย์ หรือว่าซ่อมที่อู่นอกได้นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาที่น่ากังวลเหมือนกัน เรื่องของรถ อี วี ที่ไม่มีอู่นอก แล้วก็ช่างซ่อมรถ อี วี มีน้อย แม้ว่ามันจะผ่านมาประมาณ สอง ปีแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอีก สอง ปีเนี่ยนะ อู่ยังเกิดขึ้นมาไม่มากเนี่ย ผมว่าก็น่ากังวลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เราไม่มีทางเลือกในการที่จะเอารถไปซ่อมเลย คือถ้ารถเสียเนี่ยยังไงต้องเข้าศูนย์นะครับ แล้วราคาของมันเนี่ยก็คงจะพอประมาณเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีตัวเลือกนอกนะครับ ค่าใช้จ่ายของเราก็คงน่าจะมีเยอะพอสมควร แต่ข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่ารถ อี วี ที่มาขายในไทยเนี่ยนะ มันมีวารันตี แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร หรือบางเจ้าก็ให้ถึง สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ซึ่งวารันตีเหล่านั้นเนี่ยมันครอบคลุมไปยังเวลาที่รถมีปัญหาก็พาไปเข้าศูนย์บริการได้ อุตสาหกรรมในเรื่องของอู่นอก แล้วก็ช่างนอกที่จะซ่อมรถ อี วี ได้เนี่ยก็คงยังไม่ได้เติบโตเท่าไหร่ เพราะในตอนนี้วารันตีมันครอบคลุมเนาะและก็คงจะมีน้อยคนมากนะครับที่ขับรถหมดวารันตีภายใน สอง ปีกว่าๆ เหมือนผมตอนนี้ที่รถ บี วาย ดี Atto สาม เนี่ยผมขับครบ หนึ่งแแสนหกหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันเสียเนี่ยแน่นอนว่าผมจะต้องเอาไปซ่อมนะครับ ก็ต้องเข้าศูนย์ก่อนนะ เพราะว่าอู่นอกไม่มีจริงๆอ่ะอันนี้เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับที่คิดถูกต้องเลยก็คือเรื่องของราคามือสองของรถ อี วี ที่เราไม่รู้เลยว่าราคามันจะไปจบอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่ามาปีนี้เนี่ยนะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรู้สึกว่าราคามือสองมันแย่กว่าตอนที่คิดตอนนั้นไว้เยอะนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ารถ อี วี มือหนึ่งเนี่ยนะก็ลดราคาลงมา เรียกได้ว่าทุกแบรนด์เลยดีกว่านะครับ เราสังเกตดูได้นะว่ารถ อี วี เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วกับรถ อี วี ในปีนี้เนี่ยนะลดราคาอย่างน้อยนะครับต่อรุ่นนะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทอ่ะอย่าง บี วาย ดี Atto สาม นะ บี วาย ดี Dolphin นะครับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ เอ็ม จี สี่ นะ Ora Good Cat Neta V เนี่ยนะครับนี่ก็คือลดราคากันมาหมดเลยนะครับ เมื่อมือหนึ่งลดราคาลงอย่างเนี้ยมือสองจะให้ได้ราคาดีได้อย่างไร ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆที่น่ากังวลของรถ อี วี เหมือนกันนะครับว่าสงครามราคามันจะจบตรงไหน แล้วราคามือสองของรถ อี วี เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อรถ อี วี ไปแล้วต้องการเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยนะก็คงขาดทุนยับยับแน่ๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้คนที่จะซื้อรถ อี วี นะต้องซื้อแล้วใช้ยาวๆ อย่างน้อยๆ คือ แปด ปีนะครับถึงจะเปลี่ยนรถได้ อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะคุ้มหน่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราขับไปได้สักประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับน้อยนะ แล้วเราเอาไปขายมือสองเพื่อต้องการจะเปลี่ยนคันใหม่เนี่ยอันเนี้ยจะไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเลยเป็นปัญหาใหญ่ๆที่ต้องหาคำตอบ และยังไม่ได้คำตอบในตอนนี้นะครับ ต้องไปดูอีก สอง ปีข้างหน้าว่าราคารถมือสองของรถ อี วี เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่สามครับปัญหาที่น่ากังวลของรถ อี วี อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่ารถของเราเนี่ยนะตกรุ่นเร็วมากผมยกตัวอย่างตอนที่ผมซื้อรถ บี วาย ดี Atto สาม ของผมเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เป็นรุ่น Extended Range ตัวท็อปนะครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยออปชันของรถนะที่มันแถมมาให้เนี่ยมันล้ำมากๆเลย ผมได้ซันรูฟนะผมได้จอถอยหลังที่กล้องมันชัดมาก จอข้างหน้าครับแล้วก็เป็นกล้องแบบ สาม ดี นะเราสามารถดูรถของเราเวลาถอยได้โอ้มันล้ำมากรู้สึกว่ามันโอเคมาก แล้วก็มี เอ ซี ซี ให้ด้วยนะครับที่สำคัญคือมีระบบความปลอดภัยนะ สามารถดึงพวงมาลัยกลับได้มี lane keep มีนู่นมีนี่มีนั่นเยอะไปหมดนะครับแต่ผ่านมาแค่ สอง ปีครับรถของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตกรุ่นไปแล้ว อย่างแรกก็คือว่าในเรื่องของ เอ ซี ซี ระบบความปลอดภัยกล้องรอบคันกล้องแบบ สาม ดี เนี่ยนะครับ ณ ตอนนี้ออปชันเหล่านี้ครับมันมีอยู่ในรถที่ราคาไม่เกิน หกแสน บาทที่เป็นรถ อี วี มือหนึ่งด้วย เริ่มเห็นภาพไหมฮะ จากเมื่อก่อนล้านสองถึงจะมีออปชันเหล่านี้ แต่ในปัจจุบันนี้ราคา ห้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็มีออปชั่นเหล่านี้ให้แล้วณตอนนี้ครับราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท ทอน หนึ่งพัน เนี่ย ผมสามารถซื้อรถที่คันใหญ่กว่านี้ได้ แล้วก็สามารถซื้อรถที่แบตขนาดใหญ่กว่านี้ได้ แล้วก็ชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นภาพนะครับว่ารถของเราเนี่ยนะ รถ อี วี เนี่ยนะครับแค่ สอง ปีมันรู้สึกตกรุ่นไปเร็วมากๆนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างก็คือว่ารถ Aion V เนี่ยนะครับกำลังจะเปิดตัวราคาอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไม่เกินแสนสองประมาณนี้แต่ก็แถมอะไรมาให้ครับในราคาล้านสองแถมเบาะนวด แถมตู้เย็นมาให้ คุณคิดดูสิครับว่ารถในราคาล้านสองที่แถมเบาะนวดกับตู้เย็นเนี่ยนะมันมาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วอีก สอง ปี สาม ปีข้างหน้า เบาะนวดกับตู้เย็นเนี่ยมันจะไปอยู่ในรถที่ราคาประมาณ แปดแสนไหม อันนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่ารถจีนเนี่ยนะถ้าไม่ลดราคาแข่งกัน ก็จะเอาออปชั่นที่มันล้นๆเนี่ยครับมายัดใส่ในรถเพื่อจูงใจให้คนไปซื้อนะครับ ทีนี้ปัญหาที่ สาม ที่ผมบอกก็คือว่ารถ อี วี ของเราเนี่ยจะตกรุ่นเร็วมากๆครับ ปัญหาที่ สี่ ที่เราไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน ณ ตอนนี้นะครับ การมีรถ อี วี ออกมา สองถึงสาม ปีนี้นะครับ แน่นอนมันก็เกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน และหลายๆคนที่รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็มาโพสต์ประมาณว่า ซ่อมช้าและอะไหล่รอนานนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลของรถ อี วี เหมือนกัน โอเคละ รถผมเนี่ยผมยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะ แต่ก็มีเคลมไปเหมือนกัน บางชิ้นส่วนของรถเนี่ยนะก็มีการติด back order ซึ่งแน่นอนครับการติด back order เนี่ยนะมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรของผมที่มันติดเนี่ยมันมันแค่บังโคลนซุ้มล้อเท่านั้นมันเป็นเรื่องที่รอได้ แต่หลายๆคันนะครับที่เกิดอุบัติเหตุในบางครั้งเนี่ยมันขับต่อไม่ได้เนาะ มันอาจจะต้องรออะไรมาเปลี่ยน เพื่อให้รถเนี่ยสามารถใช้งานได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกัน แม้ว่าในตอนนี้ในประเทศไทยของเรานะครับ หลายๆรุ่นเปิดโรงงานแล้วก็สามารถผลิตได้แล้ว แต่อะไรเหล่านั้นเนี่ยไม่มั่นใจว่ามีการผลิตเพิ่มบ้างไหม แล้วก็มีการสต็อกอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับ นี่ก็คงเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวและน่ากังวลเหมือนกันนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะมีปัญหาแต่รถ อี วี อย่างเดียวนะ รถน้ำมันในบางรุ่นก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะรถน้ำมันที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดเนาะ ก็มีอาการติดปัญหาเรื่องของ back order ที่ต้องรออะไหล่นานเหมือนกันครับ และข้อที่ห้านะครับ ปัญหาใหญ่ของรถ อี วี ที่เราไม่ควรมองข้ามก็คือค่าชาร์จไฟที่ปั๊มแพงขึ้นครับ อย่างปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สอง ปีที่แล้วที่ผมออกรถเนี่ยนะ ค่าชาร์จไฟที่ปั๊มมันอยู่ที่กิโลวัตต์ละ สี่จุดห้า บาท ถ้าเป็นช่วง off peak เนาะ แล้วก็ช่วง peak อยู่ที่ประมาณ หก บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ผ่านมาแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ ช่วง off peak เนี่ยขึ้นมาถึง หก บาทนะครับ หก บาทในที่นี้หมายความว่าไงครับ ค่าชาร์จไฟช่วง off peak ของที่ปั๊มเนี่ยนะครับขึ้นจากเดิมถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันขึ้นแค่บาทกว่าๆเท่านั้นเอง แต่คุณต้องลองเทียบกับน้ำมันนะ น้ำมันขึ้นทีเนี่ยทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นที สามสิบ สตางค์นะ แต่ค่าชาร์จไฟภายใน สอง ปีเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นค่าไฟเนี่ยค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียว และเมื่อก่อนเนี่ยนะช่วงพีคเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หก บาท ตอนนี้ช่วงพีคเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด บาทนะครับ ถ้าค่าชาร์จไฟมันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แรงจูงใจในการใช้รถ อี วี มันก็จะน้อยครับ เพราะอะไรครับ เพราะค่าพลังงานเนี่ยนะจะไม่ต่างกับรถไฮบริดเลย ผมเนี่ยเคยขับรถไปเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ค่าชาร์จไฟที่นู่นเนี่ยตกและกิโลวัตต์ละ สิบสี่ บาทนะครับ การขับรถไปเที่ยวมาเลเซียของผมเนี่ยนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่กิโลเมตรละ สองจุดสอง บาทเลยนะครับ จากที่ผมใช้รถน้ำมันเนี่ยนะ ซึ่งที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยค่าน้ำมันมันถูกนะครับ ผมใช้รถน้ำมันเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่กิโลเมตรละ หนึ่งจุดแปด บาทเท่านั้นเอง นั่นขนาดรถเครื่องใหญ่เนาะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับที่ผมขับไปเที่ยว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าค่ายรถต่างๆเนี่ยนะไม่ทำที่ชาร์จเอง แล้วก็ไม่สร้างราคาในการชาร์จที่มันจูงใจเนี่ยนะครับ ถ้าค่าชาร์จไฟมันขึ้นไปถึง สิบ บาทเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ารถ อี วี เนี่ยนะจะขายได้น้อย เพราะว่ามันไม่จูงใจสำหรับคนที่เช่าบ้านคนอื่นอยู่ และอยู่ที่คอนโดนะครับ ก็จะไม่เลือกรถ อี วี เพราะว่าค่าพลังงานเนี่ยนะมันพอๆกับรถไฮบริดนะครับ และเหมือนกันครับกับคนที่มีบ้านอยู่ก็ตาม แต่ว่าจำเป็นจะต้องเดินทางแล้วก็ไปชาร์จข้างนอกทุกวันเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้จูงใจขนาดนั้น เพราะว่าค่าไฟที่ชาร์จปั๊มมันแพง คงจะขายได้เฉพาะคนที่สามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ ซึ่งว่ากันตรงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำงานในเมืองใหญ่ๆนะ ต้องเช่าคอนโดคนอื่นอยู่เนี่ยมันมีเยอะนะครับ คนที่มีบ้านอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันมีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการขายของรถ อี วี ในอนาคต ถ้าค่าพลังงานมันแพง ผมมองว่ามันจะไม่เติบโตไปกว่านี้ครับและนี่ก็คือ ห้า ปัญหาใหญ่ที่ไม่ควรมองข้ามของรถ อี วี ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ และทุกคนเลยครับคิดว่ามันมีปัญหาอะไรที่น่ากังวลอีกบ้างไหม คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ และถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์แย้งได้ไม่ว่ากันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ